อยู่ตรงนั้นมันไกลแสนไกล คงสว่างไม่พอจะเห็น เป็นดาวที่เธอไม่รู้ว่ามี แม้รักไปจนหมดใจ แต่สุดท้ายเป็นเพียงแค่ไฟลางๆในวันที่แสงส่องเธอ อย่างวันนี้ ไม่เป็นไรถ้าเธอยังไม่ต้องการ ไม่เป็นไรเธอมันลิบหลีเกินไป ก็จะคอยอยู่ตรงนั้นและจะคอยจนกว่า เมื่อตะวันลาลับดับแสงลงไป เมื่อเธอมองขอบฟ้าแล้วไม่เจอใคร และมันทำให้เธอมืดมนจนต้องเดียวดาย My love will light the darkness night ขอให้เธอจงได้รู้ว่ามีฉันอยู่ และจะทำเพื่อเธอตลอดไป ดาวดวงนี้จะเป็นแสงไฟ เป็นความหวังในความมืดมนบนหนทาง เคียงเธอเสมอตลอดไป ให้รักเป็นแสงไฟ ข้างเธอเสมอไปโอ้โอ้ให้รักเป็นแสงไฟ เพื่อเธอเสมอไปโอ้โอ้โอ้ yeah, yeah. 君だれがりてりのけれのですかいなにたてれのだけでだでけ my life My love you light the darkness night 君だれがれのででしょうのและจะโดนเนโนเนนาเนดาวดวงนี้จะเป็นแสงไฟ เป็นความหวังในความมืดมนบนหนทาง และยังเคียงเธอเสมอตลอดไป เดลาเดซโน Give me the no no oh, oh ให้รักเป็นแสงไฟ เพื่อเธอเสมอไป Yeah, yeah, yeah. My love will light the darkness night. My love will light the darkness night. มั่วท่อนไอ้นี่มากเลย <laughs> ท่อนภาษาคือมันเป็นภาษาญี่ปุ่นอะมั่วมาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ชอบนะ คือมันให้แนวเพลงอนิเมะดี ขออีกสักรอบแล้วกัน อยู่ตรงนี้มันไกลแสนไกลเออไม่ได้เออพอพอ